สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าทีมที่ทำงานอยู่ในองค์กรของท่านเนี่ยมีการทำงานเป็นทีมที่ดีหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เพียงคนที่เข้ามานั่งรวมกัน แล้วก็ทำงานต่างคนต่างทำงานกันไป โดยที่เราอาจจะบอกว่าเนี่ยคือทีมเวิร์กของเรา ซึ่งจริงๆแล้วทีมเวิร์กเนี่ยความหมายมันลึกกว่านั้นเยอะ มากกว่าแค่เพียงมานั่งรวมตัวกันแล้วก็ทำงาน หลายองค์กรพยายามที่จะพัฒนาเรื่องของทีมเวิร์กให้เรียกว่ามีความเป็นปึกเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกของการทำงานเป็นทีมร่วมกันมากขึ้น โดยอาศัยการฝึกอบรมอะไรต่างๆนานาในแง่ของ team building นะครับ แต่สังเกตนะครับในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาที่มันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยครับ เราไม่มีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะเราไม่มีโอกาสจัดเรื่องของการสันทนาการหรือว่ากิจกรรมเกม team building ที่ส่วนใหญ่ก็มักจะจัดกันทุกปีนะครับ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างพนักงานในองค์กร หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเราไม่ได้จัดแบบนี้มา 2 ปีเนี่ยเรื่องของการทำงานเป็นทีมของเรามันจะหายไปไหม เราควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วทีมเวิร์กเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงมาจากการจัดกิจกรรมร่วมกันถูกไหมครับ เราน่าจะมีประเด็นอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาเท่าที่สังเกตนะครับ หลายองค์กรแม้ว่าจะทำงานการจากที่บ้าน work from home เนี่ยนะฮะ แต่สังเกตไหมครับทีมเวิร์กเขาก็ยังโอเค ยังมีการปฏิสัมพันธ์ทำงานร่วมกันเข้าใจซึ่งกันและกัน เพียงแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่มันต้องห่างกันนะฮะ เลยไม่มีโอกาสได้มาเห็นหน้าเห็นตากันสักเท่าไหร่ แต่ระยะหลังๆมันก็เริ่มมีการกลับเข้ามาละนะครับ ก็คือเปิดออฟฟิศเข้าทำงาน วันเว้นวันบ้าง สัปดาห์ละ 2 วันบ้าง ซึ่งตรงนี้แหละฮะก็มีโอกาสกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงโควิดที่ผ่านไปแล้วนะครับ หลายองค์กรก็พยายามที่จะหันกลับมาเรื่องของสร้างทีมนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าทีมเนี่ยสำคัญในแง่ของการที่จะทำให้องค์กรเราไปสู่เป้าหมายได้ โดยเฉพาะปีนี้หลายๆองค์กร พยายามที่จะวางนโยบายนะครับกำหนดแผนงานแผนปฏิบัติการ เพื่อให้บริษัทหรือว่าองค์กรของเรากลับฟื้นคืนขึ้นมาให้ได้ ดังนั้นเรื่องของ Human Resource HR ก็ทวีความสำคัญมากขึ้น ตั้งแต่การที่จะต้องหาคนเข้ามา โดยเฉพาะคนเก่งๆนะครับ หาเข้ามาแล้วจะทำยังไงให้เขามีแรงจูงใจ มี engage กับองค์กร สามารถที่จะสร้างผลงานได้ ที่สำคัญเราไม่ได้ทำงานคนเดียว เราต้องทำงานร่วมกันกับคนอื่น จะทำยังไงให้เกิดทีมเวิร์กให้มันแน่นแฟ้นกันมากขึ้นหลังจากที่ห่างๆกันไปอยู่สักพักใหญ่นะครับ จริงๆ เคล็ดลับของการสร้างทีมเวิร์กเนี่ยมันอย่างที่บอกมันไม่ได้อยู่ที่การรวมตัวกันหรือการแยกตัวกัน มันอยู่ที่ 4 พื้นฐานอันเนี้ยที่สำคัญที่ทุกองค์กรจะต้องทำให้มันชัดเจนแล้วก็อย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวแรกสุดก็คือเรื่องของการสื่อสารเป้าหมาย การที่เราจะสร้างทีมเวิร์กที่ดีไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กนะครับ ทีมของแต่ละหน่วยงานหรือจะเป็นทีมลักษณะที่ว่าทั้งบริษัทเนี่ยประเด็นสำคัญแรกสุดเลยคือท่านต้องมีการสื่อสารเรื่องของเป้าหมายขององค์กรของหน่วยงานหรือของทีมให้กับสมาชิกในทีมได้รับทราบแล้วก็เห็นภาพร่วมกัน ย้ำนะฮะต้องเห็นภาพเดียวกันแล้วก็เห็นภาพร่วมกันด้วย ทีมมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเป้าหมายที่ทุกคนทำเนี่ยมันวิ่งไปหาเป้าเดียวกันได้รับการถ่ายทอดอย่างชัดเจนสังเกตสิครับในช่วงหลังๆที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงโควิด ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยระดับ CEO บ้าง MD บ้างเนี่ยจะมีการพยายามที่จะทาวน์ฮอลล์ที่จะแจ้งเรื่องของเป้าหมายแจ้งเรื่องของความคืบหน้าของการทำงานให้กับพนักงานทุกคนทราบเป็นระยะระยะขนาดพนักงานบางคนยังบอกเลยนะครับว่าช่วงที่เข้าออฟฟิศนี่ไม่เคยเห็น CEO หรือ MD ที่จะบอกเราถี่ขนาดนี้แต่ช่วงนี้บอกกันถี่ซึ่ง ก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเห็นภาพนะฮะว่าขณะนี้องค์กรอยู่ตรงไหนแล้วเขามีส่วนช่วยให้องค์กรไปสู่เป้าหมายได้อย่างไรซึ่งอันนี้มันก็จะสร้างเรื่องของความรู้สึกในการทำงานเป็นทีมมากขึ้นดังนั้นเรื่องของการสื่อสารเป้าหมายต้องไม่ขาดเลยนะครับ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของความคืบหน้าของงาน นอกจากเป้าหมายที่ต้องสื่อให้ชัดเจนเห็นภาพ ทุกระยะเราก็ต้องสื่อสารความคืบหน้าของงานให้กับพนักงานทราบด้วยว่าขณะนี้งานของเราเป็นยังไงบ้างคืออยากให้พนักงานคิดไปเองนะครับพนักงานต้องการจะทราบนะครับว่าขณะนี้ในสิ่งที่เขาทำคือเขาเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งตัวนะพอแปะเข้าไปแล้วเขาก็อยากเห็นว่าภาพใหญ่ที่เรามารวมกันแล้วเนี่ย ภาพนั้นออกมาแล้วณขณะนี้เป็นยังไงดังนั้นถ้าเรามีการชี้แจงสื่อสารความคืบหน้าของการทำงานให้กับลูกทีมได้ทราบเนี่ยนะครับ เราจะทำให้เขารู้สึกมีส่วนร่วม ผิดกับการที่บอกบางคนไม่บอกบางคนหรือไม่มีระบบในการที่จะสื่อสารร่วมกันเนี่ยพนักงานบางคนก็จะรู้บางคนก็จะไม่รู้ซึ่งมันจะขาดความมีส่วนร่วมของการทำงานไปเยอะเลยนะฮะ ดังนั้นอย่าลืมนะครับกำหนดกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนว่าหลังจากที่เราสื่อเป้าหมายแล้วเมื่อไหร่เราจะกลับมาสื่อเรื่องของความคืบหน้าของงานในทุกระยะเพื่อให้พนักงานทุกคนในทีมของเรารับทราบเขาจะได้รู้นะครับว่าขณะนี้ถึงไหนเป้าหมายใกล้ไกลเพียงใดและเขาเองจะต้องเข้ามามีส่วนช่วยทำให้เป้าหมายของทีมบรรลุได้อย่างไรนะครับ ประเด็นที่3นะฮะก็คือ ขาดความโปร่งใส การที่ทีมไม่เป็นทีมสาเหตุมาจากขาดความโปร่งใสเนี่ยเยอะนะครับเพราะว่าพนักงานอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมนายหรือหัวหน้าเลือกปฏิบัติเลือกสื่อเฉพาะคนสนิทส่วนพนักงานที่นายไม่ค่อยชอบใจนักก็ไม่ค่อยจะสนใจไม่ค่อยจะพูดจาอะไรกันเวลาประชุมก็จะเน้นเฉพาะกลุ่มคนที่เขารู้สึกดีด้วยส่วนพนักงานที่อยู่ไกลๆตัวก็จะบอกว่าไม่มาประชุมก็ไม่เป็นไรโดยที่ไม่สนใจว่าจะต้องดึงเขาเข้ามาหรือไม่ บางครั้งในเรื่องของการดูแลการมอบหมายงานของนายก็มีส่วนนะครับ คือแทนที่จะคุยกันให้รู้เรื่องกลับกลายเป็นว่านายก็มอบหมายงานโดยที่ไม่ดูว่า พนักงานแต่ละคนในมือตอนนี้มีงานเท่าไหร่ workload เป็นอย่างไร ก็เทไปกับพนักงานบางคน บางคนก็ไม่มีงานทำเลย เคสพวกนี้ครับมันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกว่านายไม่แฟร์นะรวมไปถึงเรื่องของการบริหารผลงานก็มีนะครับว่าให้ A เฉพาะคนที่รักที่ชอบนะครับ ส่วนคนที่ทำงานจริงจัง ผลงานออกมาชัดเจนมาก แต่ไม่เคยได้ถูกประเมินผลงานในระดับดีหรือดีมากเลยเนี่ยนะฮะ มีแต่กดลงไปแล้วก็มีความรู้สึกกลั่นแกล้งพนักงานอยู่ตลอดเวลา ลักษณะแบบนี้มันทำให้เกิดความไม่พึงพอใจนะครับ พนักงานจะรู้สึกว่านายลำเอียง นายไม่แฟร์ ถ้าเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ในทีมงานของเรา รับรองว่าทีมไม่ work แน่นอนนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าจะแก้แปลว่าอะไร แปลว่าเราก็ต้องส่งเสริมพัฒนาให้ผู้จัดการหรือหัวหน้างานทุกระดับนะครับในองค์กรเนี่ย ต้องรู้จักที่จะสร้างความโปร่งใสความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในการทำงานในองค์กรหรือในทีมของเราเอง ประเด็นสุดท้ายก็คือพนักงานขาดความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของงานนะครับ คือพนักงานที่ทำงานไม่เป็นทีมครับ ความรู้สึกของเขาคือเขาไม่อินเขาไม่อินกับงานตรงนั้นเลย สาเหตุที่เขาไม่อินคืออะไรก็คือ 3 อันข้างต้นนั่นแหละครับ คือ 1 ไม่รู้เป้าหมายคืออะไร เอ๊ะ แล้วเขาทำเนี่ย งานที่เขาทำมันมีส่วนสำคัญตรงไหนที่จะทำให้เป้าหมายบรรลุ ขณะนี้ทำไปแล้ว 2 เดือน 3 เดือน เอ๊ะ ความคืบหน้าก็ไม่รู้ ความโปร่งใสก็มีความรู้สึกแปลกๆนะอยู่กับทีมนี้ มันทำไมเกิดความขัดแย้งกันเยอะจัง มีการแทงกันข้างหลัง มีการหักหลังกันบ่อยครั้ง สิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาขาดเรื่องของ ownership ไปเลย นะครับ เมื่อไหร่ที่พนักงานขาด ownership ไม่รู้สึกว่านี่คืองานของเขา นี่คืองานที่เขาต้องรับผิดชอบเนี่ย สุดท้ายเนี่ย ทีมเวิร์กยังไงก็ไม่เกิดนะครับ หลายๆองค์กรก็พยายามที่จะหาทางนะครับ ที่จะให้พนักงานรู้สึกว่า เขาต้องเป็นเจ้าของงานอันนี้นะ ซึ่งในทางปฏิบัติจริงมันยากเหมือนกันนะฮะ ที่จะทำให้เขารู้สึกแบบนั้น ยกเว้นว่าหนึ่งคือเราหาคนที่มีความรับผิดชอบสูงมา พอเรามอบหมายไปแล้ว ส่วนใหญ่คนที่มีความรับผิดชอบสูงๆ เขาจะมี commitment คือเมื่อไหร่เขารับปากว่าจะทำ อันนั้นแหละคือความรับผิดชอบของเขา ซึ่งเขาก็จะทำหน้างานของเขาจนเสร็จ แต่ถ้าเมื่อไหร่ แม้ว่าคนนั้นจะมี commitment นะครับ แต่ถ้าเราขาดความโปร่งใส ไม่มีบอกเป้าหมาย ไม่มีบอกความคืบหน้า สุดท้าย commitment ตรงนั้นก็คือเฉพาะหน้างาน เขาก็จะรีบทำส่ง ให้มันได้ตามที่เรารับปาก เขารับปากกับนายไว้ แต่ถามว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับคนอื่นยังไงบ้าง ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะไม่อินกับเรื่องของทีมเวิร์กที่นี่ หน้าที่ของเขาทุกเดือนตอนนี้ก็คือทำงานตามนายสั่งให้มันสำเร็จลุเรื่องลุล่วงนะฮะ หลังจากนั้นก็ไม่เป็นไรรับเงินเดือนกันทุกเดือน ถ้าเป็น แบบนี้แล้วพนักงานทุกคนในทีมของท่านคิดแบบนี้ นั่นแปลว่าทีมเวิร์กไม่เกิด นะครับถูกไหมฮะมันเหมือนกับการที่เราเอาพนักงานมานั่งรวมกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันในห้องหรือในฝ่ายเดียวกัน แต่ไม่มีใครรู้สึกอินกับการทำงานร่วมกัน ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำงานไปเรื่อยนะคนนึงไปทางอีกคนนึงไปอีกทางนึงแบบนี้มันไม่ใช่ทีมเวิร์กนะครับมันเป็นแค่ การทำงานโดยที่ ต่างคนต่างทำมากกว่า ดังนั้นถ้าเราต้องการจะให้เกิดทีมเวิร์กในองค์กรของท่านเนี่ยการที่เราส่งพนักงานไปอบรมโอเคอ่ะมันก็ได้พื้นฐานได้ความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะแต่กลับมาแล้วอย่าลืม4ข้อนี้นะครับก็คืออย่า ขาดเรื่องของการสื่อสารเป้าหมายอย่าขาดเรื่องของการสื่อสารความคืบหน้า เรื่องของขาดความโปร่งใสหรือเปล่านะครับขาดความรู้สึกของความเป็นเจ้าของของงานนั้นหรือเปล่าถ้ามันมี4ขาดนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ประมาณสัก2หรือ3ขาดเนี่ย การทำงานเป็นทีมของท่านก็จะไม่บรรลุความสำเร็จได้เลยนะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ